ครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผม เอาพี่น้องเนาะ แปดเก้าเจ็ดสามตัวแตกพี่น้อง เนาะแปดเก้าเจ็ดพะนะสามตัวแตกพี่น้อง แม่ยาม เนาะได้ยินข่าวว่า บ่กลับประสาทพี่น้องเอาตรง
ซื้อเลขบ่กลับตับแตก
เอาตรงๆแล้ว
ๆว่าจะเอาแคนๆเลย ว่าจะเอาเป็นเศรษฐีทีเดียวเลยในข้ามคืนเพิ่นว่า
เออ
เนาะเป็นจังไดได้มาแต่ไสรอดที่ตามไปพร้อม กันครับเป็นได้ไหนสิว่าสิเอาคักๆแต่ว่าหัน
นั่น อันนี้เรียกผู้
เออ
อันนี้เรียกผู้บอกหรอก
โอ
อันนี้มัน้เลขกัน เนี่ยเลขเจ้าของ
โอ
อ้าว
บ้าน้
ครับผม
ได้มาแต่
ฮะ
อืม
น้ำมันเบิ่งในสมุดในนั่น
โอ
อ่าอ่าเบิ่ง
มันมีหลักแปด
้
ตามสูตรติ
มันมีตัวนี้
ครับผมอืม
เออ
โอ้
เออ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดออกมาเก็บแปด
โอ้ติด
โอ้
<laughs> โอ้ติดแปดตัวน่ะ
เออ
เออ
นี่บอกบ่กลับแม่
นี่แล้วว่ากลับ
โอ้โห
ว่าสิเอาคักๆติ
เออ
ว่ากลับแล้ว
เออ
โอ้โทษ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 
ปาดปาด
เพราะว่ามันสิออกอยู่รถคันใดรถตุกไส้ข่อยคันมอเตอร์ไซค์ขี่อยู่คู่มือนี่บ่
เออ
อ่ะ
แปดเจ็ดเจ็ดนี่บ่
เอา
โอ้ ปัดทั่ว
ไปออกขั้นด้านบาทนี่
โอ้
สองตัวบนสองตัวล่างเลย
ย พวกก็ศูนย์อีกอันนี้ก็ได้
<laughs>
เพราะว่าแล้วคันไหนเนาะรถรถท่าน
เออขั้นไหนสิ
เออ
เรียนคันมันขี่คู่มือเนี่ยมันมายังมาแรง
เป็น
โอ
มันก็มา
้
แปดเจ็ดเจ็ดเว้ย
เออ
โอ้กูมาศูนย์แน่ได้วะ
โอ้เกิดเหตุอีกแล้วแปดเจ็ด
เออ
เกิดอีกแล้วเออ
เจ็ด
โอ้
ว่ามันสิออกน้ำรถว่าขอยคืนว่าฮะมันออกน้ำรถแม่น
เออ
อืม
นี่หลีน้ำรถคันมอไซค์คัน
เออขั้นไหนเป็นเหตุเป็นเลือดเป็นเลือดมีมีปัญหาหรอเตี้ย
อืม
แปดเจ็ดเจ็ดได้ตีแม่
นั่นละ
ตัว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 
อืม เขาถอยรถมา ต่ำก้นรถมันอยู่สั่นมันว่ามันบ่
เออ
เออ
ซื้อมันก็ได้ มันบ่ซื้อเอา
โอ
เออ้ แป
รถมอเตอร์ไซค์นะโอ้ผมมัน
ด
เออ
เสียดายเด้ว่า
แปดเจ็ดเจ็ดแล้วก็มาตรงกับแปดเจ็ดนี่ตี
เออมันตรงกับแปด
เออ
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 หยุมบอกว่าสันบัดนี้
หนุ่มตัว
บัดออกมาบ่กลับจักตัวบัดนี้
มาบอกกลับโอ้ตาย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 ้ละ
โอ ว่าเสียวคักๆตีแม่
เดี๋ยวเขียนเขียน
อืม
เออ มาถือหลักอยู่แต่เฮาบ่กลับ เฮาอยากได้ตรงๆแม่นบ่
ว่าจะเอาตรงๆแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาหาสายได้มีสามคู่หนึ่ง
งวดนี้
งวดหน้าค่อยกลับ
อ่า
อืมก็ถือว่าค่อยกลับ
งวดสิมากลับไปเด้อว่าซั่นเด้อ
เออ
งวดสิมาเขาสิกลับ
เออ งวดสิมากลับไปจักหน่อยพี่น้องเฮ็ดเส้นคักแล้วว่าหันว่าซั่น แม่ย่ามว่า
บ่เฮ็ดเฮ็ดคักอีหลีเด้
ป้าโท
ผู้หนึ่งซื้อเจ็ดเก้าแล้วบ่ซื้อน้อยที่หันก็ได้
เออ
อ่าผู้หนึงก็เจ็ดเก้าพ่อก็ได้
เจ็ดเก้า
เออ
ฝันว่าจับกบมันเคยออกเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าแม่นบ่
เออ
เออ
อ่า
ใส่เกียรเก้าคนเลย
อ่า ผู้หนึ่งรักแปดบาทนี่
เอ้ยข่อยเอ้ยรักแปดมันนั่นอันเลขข่อยสูตรของข่อยมันเกียรหกเนาะเกียรหกเกียร
เออ
เออ
ห้าบาท
เออ
โอ้ยลูกขวม
เออ
เออ ขวมไปขวมมาอยู่ว่าติ
เสียใจเด้
โอ
อสนเสียตัว้
โอ
ยเอา
เดียวนึงนะ
้
กดว่าไว้พี่น้องสำหรับงวดนี้
น่าจะ สิถือเกินยังวะ
เออ
อื
ถ้ากลับก็สิได้อยู่
ม
อืม
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมัน
อืม
เอาเอาไม่เอาไม่
ได้
อืม
งวดนี้คือว่าอ่า
เอาไม่
อ่า
ได้ตัวดีมาแล้วอืม
ละ ได้นะว่า
อืม
ปูตัว
โอ
ปูบอกซุ่ม
้ อืม
เลขปูข่อยก็บ่นั่นดอกข่อย ว่าหันก็เอาหาหนึ่งหนึ่งหานะเพิ่นละมันก็บ่
เออ
อื
ถูกเนาะ
ม
บัดเพิ่นบอกให้ฟังอยู่ว่าอั่น
อืม
ปูเงียมเอาไม้กระเท่ามาสองอันน่ะ
อ่า
เออ
ไม้กระเท่านี่บ่หนึ่งหนึ่งก็เก็บเก็บแล้วก็ว่าอยู่
อ่า
เออ
แม่ออกก็บ่สนใจจักคนแล้วสิไป
อ่า
เออ
หนึ่งหนึ่งจังไดมันก็เท่าสองอันนะซั่นบาด
อ่า
เออ
ตีก็ได้ปะ
อ
เออื
ม
อืม
ไม้กระเท่ามันก็เป็นงอๆในหัวมันบ่ซั่นเอาไปแล้วบาดนี่
เพื่อเป็น
เออ เออ
ก็ว่าถือคือตัวว่าเอาจักคนมา
โอ
อื้
เพิ่นยังถือกอยู่
ม
เพิ่นถือใบลอตเตอรี่ใบหนึง
โอ้
อืม
เท่านะ
บ่เชื่อเพิ่นหลาย
อืม
อืม
บ่เป็น
เออ
โอ้ย
อืม
อ
มานี่เว้ยื
เอา
ม
เออ
ออกมา
มื้อเช้านี่บอก
เอ
หนึ่งหนึ่งเก้านะมื้อเช้า
อ โอ้มาแล้วบ่พ่อ
มาแล้วบ่งวดนี้
อืม
เออเพิ่นบอกว่า
โอ
โอ้้
ใส่บาตร
เอา
เลขมีที่มา
เออ
อ่าโอ้ของปู่ผู้นี้บอกแม่นเลยบ่พ่อ
ใส่บาตรมื้อเช้านี่
โอ
เออโอ้ใส่บาทอะบอกเลย
้ อืม โอ้โทษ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 
ปัดโทษปัดโทษ
อืม
เออ แต่ว่าของแม่เป็นได้หลายบาทนี่อันอันอันบักอันแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่
อืม
จับเอาแต่หลักมันก็สิถือคู่งวดเด้อเด้
เออ
เออ
เพราะมันก็ลักเก็ดเนาะก็ว่าทำอีก
แม่เฮ็ดไว้ไป
เฮ็ดแล้วมันได้แปดเก้า
ฮะ
เออ
เอาเขียนแม่เขียนเขียนเลย
แปดเก้า
เขียนเลย
แต่อันเลขเขาเฮ็ดนะว่า
อ่ะ
บ่แปดกับเก้าสิมาอีกคือเก่า
โอ้มาอีกดิ
เออจักจักสิตัวใดสิมาแซะแซะ
อ่ะตัวไหน
เออ
<laughs> มันสิมา
จักตัวใดสิมาแทรกตัวใด
เอ้ยนึกว่าหกกับเจ็ด
อื ม
แต่ว่างวดนี้เตือนไว้ให้กลับไว้พร้อมเด้อ
อืม
กลับ
โอ้ยซื้อเลขก็จะกลับอันใดได้ยังวะจะเป็นได้
ไว้พร้อม อื
ตัวนี้คือกันซื้อเลขนี่บ่กลับนี่
ม
โอ
ก็ได้
อืม้
คือเรียกให้บอกกลับหัวมันแล้วแม่นบ่พ่อ
เออ
อ๋อ
อืม
ไปเอาก้อนซะตรงนั้น
เออ เออ
งวดห้าแปดก็บ่มันบ่กลับบัดนี้เอา
อ่ะ
เอาตรงๆด้วย
ได้สู้งวดแต่ว่าบ่กลับจักงวด
ได้ได้ยังบ่กลับ
เออโอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
จับตาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขเพิ่นเข้าเป้าตลอดนี่นี่ เลขเข้าเป้าตลอด อืมแต่ว่าเพิ่นอยากได้แค่น
ห่วยว่าสิเอาแข็งๆ
อ่า
งวดนี้ก็เที่ยวแคนๆคือกัน
อันนี้ก็สิเอาให้แข็ง
ตัวใดก็แม่ตัวเฮ็ดไว้
แปดเก้าก็ อะไร ตัวใดก็
อ่ะโอ้โห
ไปใส่
มึง มึงแฟ้มกันพี่น้องเบิ่งตำราก่อนมา
เออ
ใส่เอา
ซะเด้อ
สมมติ
เขียนไว้เป็นอัลบั้มเลย
เออ
อ่า
ไปซื้อใบนี้มันตรวจใบลอตเตอรี่แล้วมึง
อ่า
อืม
แปดแปด
เอา
อืมเอาล่อรุ่นไปพร้อมกัน
เขียนไว้แล้วรอลุ้นครับ เอฟ ซี ครับผม
เตือนไว้เลยต้องกลับด้วยงวด
อ่า
แปด
นี้
ครับ
เก้ากับเก้าเจ็ด
แปดเก้ากับเก้าเจ็ด
เอา
ที่จะว่าน้ำต้น
เลขเลข
อืม
เป๊ะเลย
เลขเลขสูตรเลขสูตรเฮ็ดไป
อ่าเลขสูตร
ที่จะว่าน้ำต้น
อืม แปดเก้ากับเก้าเจ็ด
อืมงวดนี้ว่า
โอ้วนวนเวียนกันอยู่นี่ติแม่
อ๋อมันหนีเทละตัวนั่นละเลข
อืม
บาทนี้เลขมีที่มาตัวใดก่อนแม่
แต่ว่าเลขกัน มีมีศูนย์หรือบ่าเลขมีที่มามีศูนย์
ฮะ
ศูนย์สอง ศูนย์แปด
ฮะ
ศูนย์สองศูนย์แปด
มาแต่ใส่แม่ที่ไม่มีที่มา
อืมมีอยู่หั่นล่ะ
โอ้โถ นี่อยู่กันเหรอ
มีอยู่หั่นล่ะ
โอ้โถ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 อย่าให้ปากแข็งเลยถอดตี
อื ม อืม
หึ
บอกไปหลายมันคือว่าแล้วหัน
เออ
เห็นว่าดังหลายบ่ถือจำของเขา
เออ
โอ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์แปดเลขเลขมีที่มา
้ เลขมีที่มา
อืม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์แปด
เออ
อืม
โอ้โถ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 
เลขมีที่มา
โอ้
ฟังหนึ่งลองกับเลขมีที่มานี่แหละแปด
อะแปดเจ็ดอ่ะ
อืม
เออ
มีที่มาเนี่ยตีแป
เออ
โอ้โถโถโถงวดนี้ได้มาแล้ว
สามปองเออวันนี้ก็สามปองคือเขา
ถือมาตลอดบ่แม่
คืองดหาแปดน่ะบ่กลับเลย
โอ้
โอ้
นอนเฮ็ดนี่จึงจึงจึงบ่กลับ
อืม
เลขเลขสูตรโยเลขมีที่มานะ
เออ
อ่าอ่าโอ้โถโถโถพี่
อืม
หาแปด
น้อง
ก็ถือด้วยใบลอตเตอรี่ตู้นั้นก็ถือกัน
เออ
อ่า
เพิ่นเพิ่นวงให้ตัวใดไหม
เพิ่นเน้นบ่แม่
แปด ศูนย์โอ้ศูนย์แปดนั่นแหละเกิดมา
โอ้เพิ่น เพิ่นวงให้ศูนย์แปด
เออ
โอ
อืม้
สามคู่พี่น้องเด็กมีที่มา
อืม
ติดศูนย์
เข้าตลอด
ศูนย์สองศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หนึ่ง
คิดว่ามัน ตัวนี้แหละ
อ่าเลขมีที่มาเข้าทุกงวดพี่น้อง
เลขเจ้าของกับ
อืม
โอ้โทษโทษโทษบ่ต้องสืบบ่ต้องถามมันบ่แม่
บ่
อ่า
อืม
ถือบ่ทางหัวแล้วกันถือกันถือ
บ่ต้องถือบ่ต้องถาม เห็นแล้วซื้อเอารถ
งวดที่มา งวดที่มาเขาสิกลับ
เออ
เอางวดนี้แก้แค้นไหม
แก้แค้น
กลับแท้แมันบ่
กลับมาเลย
โอ้
เอาบัดนี้เลขหลวงปู่ดิแม่เลขหลวงปู่
หลวงปู่
เออเออผู้
นี่
เออ
นี่นะผู้เพิ่นถือทุกงวดนี่ละ
เออ
อืม
ผู้พุทธ
แต่ว่าเพิ่นกลับ
เก้าหนึ่งของเราคนหนึ่ง
เท่านั้นตัว
หนึ่งเก้า
มาเท่านั้นตัว
มาเจ้า
โอ
มาเท่านั้น
้
หนึ่งเก้าบ่พ่อโอ้หนึ่งเก้า
แต่ว่าเราก็บ่ทันได้นั่นออกมาพุ่นล่ะ
อืม
อ่า
โดนไปแล้วบ่ฝันอีก
เพิ่งตองวดเนาะ
เออ
แต่ว่าเลขมีที่มาเนี่ยคือสามคู่นี่คือจนฮอดมือออกมันบ่แม่ อ่า
อันนี้แล้ว
ศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์หนึ่งได้พี่น้องเด้อย่างไว้เลย
ตัวเดียวก็
อ่า
เอา
นะเลขมีที่มาจากแม่ยาม
อืม
มันก็ไปซื้อน้ำเพิ่นแน่เนาะน้ำปูก็อีหยังสี่หนึ่งหาหนึ่งหาน้ำเนาะ
อืม อื
เออครับผม
ม
กับอีหยังแปดเก้าแปดห้าเก้า
อ่า
อืม
มาแล้ว
สามตัว
เออเลขมีที่มาครับเอฟ
ก็ไปเดียวไป
ซี ครับผมอืม
อ่า
อืม
อ่าอ่า
อืม
อืม
เลขเกาหลีก็มาพากัน
สำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ อืม
เลขเกาหลีก็มาเร็วอ่ะ
โอ
เขาเที่ยวเขาถือตูดูบาทนี้มันมาโอ้ยบาทนี้เขาว่าคน
้ เออ
อันนั้นหลายมันคนฮือหลายแล้วบ่ถือสับ
อืม
เอออืม
ไปไงละบาทว่าซั่น
อืมอ
อ่าเอาขั้นต้นเอาไหมจับเนี่ย
ื ม อ่าเบื้องต้นนะพี่น้องเด้อเลขแม่
ต้น
เพราะว่าสิโนเน้นกันนี่ละ
ยาม อ่า
ศูนย์แปดนี่
อืม
ฮะ
ฮะ
เพราะว่าสินี่
ตัวเน้นเน้นศูนย์แปดเนี่ย
เขาจับไว้แล้วนะใบลอตเตอรี่มื้อนี้
โอ้
โอ้เอาไว้แล้ว
เอาไว้แล้ว
เอาไว้แล้วมื้อ
มักแล้วมันบ่
เออแต่ว่าบ้านได้กลับตอนละ
อืมเอาไว้แล้วครับเด็กตัวนี้เอาไว้แล้วอืม
อ่า ตตัวตรงนี่เอาไว้แล้วว่าเถอะ
ครับผมอืม
เอาเลขมีที่มาได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เนาะกับเลขสูตรของแม่เพิ่นแล้วก็เลขอ่าหลวงปู่
มันสิมา
ครับ
ให้มา
หลวงปู่ปูนี่เขาทุกงวด
อ่า
อืม
เอาปู
งวดนี้ให้มาหางเดียวกันหนึ่งเก้า
อืม
แล้วก็ได้โต
เน้นล่างเลยของคนมันบ่พอ
อืม
อืม
เน้นล่างละ
อ
เออเอื
ม
เมื่อก่อนหาแปดกับลัง
อของคน ครับผม อืมน่านอกก้อนก็คือกันเนาะ
อืม
อืม
เน้นล่างคือกันเข้าตรงๆถือเบิดคนทุกคนในหมู่บ้านนี่อ่า
อ่า อ่า
สุขมันมันครับผม เอฟ ซี ครับผม
เฮงๆปังๆทุกท่านครับ
มีผู้ถือเบิด
ครับผม
บ่มีผู้ไก่จักคนผู้มีแต่แปดเจ็ดนี่แล้วคุณ
อ่าสวัสดีครับผม
เออ
มีแต่ของข่อยผู้เดียวเนาะ
เออ
อ่าเขา
แปดเจ็ด
เขาล็อกตี
เออ